เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเด็ก DPU ชอบศิลปินคนไหน ไปกันเลยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ศิลปินที่คุณชอบครับ
Baby Monster ค่ะ กับ The Mall ก่อน
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ศิลปินที่คุณชอบ
สลัน
ขอชื่อเพลงหน่อยครับ
ใจพังค่ะ
ฉันอยู่บนโลกที่ว่างที่เปล่าอยู่ในหน้าน้ำแค่เพียงลำพัง
ศิลปินที่คุณชอบครับ
ชอบพี่วีค่ะ
วีวิโอเลตเหรอครับ
บาวี บาวี กับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ศิลปินที่คุณชอบครับ
เจฟค่ะ เจฟซาเตอร์ค่ะ
ขอชื่อเพลงหน่อยครับ
ซ่อนไม่แอบค่ะ
เฮ้
ซ่อนไม่หาค่ะ
เฮ้ถูกแล้วครับ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจาก
แล้วพี่ชอบเพลงอะไรอะคะ
Mother Broken ครับ
เพลงอะไรคะ
แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ครับ